สวัสดีครับทุกๆท่านที่รับชมช่องร้อยแปดอีสานบ้านนาเด้อครับผม และก็ขอกล่าวขอบคุณสำหรับผู้ที่ติดตามตอนนี้ หกพัน กว่าคนแล้วครับผม สำหรับช่วงนี้ก็ ผมก็บ่ค่อยว่างเด้อพี่น้องเพราะว่า บ่ค่อยได้ลงคลิปปานใดเพราะว่าผมทำการครับกำลังจะต่อมุก หน้าบ้านเพราะว่า ตอนนี้เนาะพี่น้อง แดดมันส่องต้นไม้หลายเกิดความเหี่ยวเฉาพี่น้องนี่ครับจะมาให้เบิ่งงานของผมแต่ละมื้อตอนนี้กำลังทำการ ขุด หลุมเสาครับผมพี่น้อง เพื่อทำการ ต่อเพิ่มขึ้นมาอันนี้ผมจะทำเองครับผมเพราะว่าผมก็ มีพื้นฐานการทำ บ้านอยู่แล้วเนาะพี่น้องนี่ทำการเท เป็นหลุมรองพื้น เสามุกหน้าบ้านอยู่ครับผมพี่น้องสำหรับวันนี้ครับผมผมจะพาไปชมเบิ่ง และอัปเดต หูช้างด่างเหลืองด้วยพี่น้องไปรับชมกันเลยครับ นี่ครับวันนี้จะพามาอัปเดตเบิ่งหูช้างด่างเหลืองที่ปลูกไว้ประมาณ สองเดือนแล้วเนาะพี่น้องครับผมปลูกลงดินสองเดือนแล้วจะมาให้ชมเบิ่งระหว่างช้างลุ้นกับช้างที่เพาะจากไข่ท่านที่ติดตามเนาะพี่น้องท่านที่ติดตามก็จะรู้ว่าผมเพาะจากไข่ตั้งแต่ เริ่มแรกพุ่นพี่น้อง อันนี้ก็เป็นการอัปเดตเนาะพี่น้อง นี่ครับจะมาให้เบิ่ง ช้างที่ลุ้นเด้อพี่น้อง ช้างลุ้นนี่รู้สึกว่าจะลุ้นต่อไปเรื่อยๆพี่น้องนะครับยังบ่ทันด่างแบบชัดเจนปานใดพี่น้อง ก็จะเห็นเป็นปะปะปลายๆไปเนาะพี่น้องครับผม นี่ครับเห็นบ่ครับ จุดด่างเพิ่นก็จะมีตรงหูเล็กๆน้อยๆไปแค่นั้นเองครับผมพี่น้อง นี่ครับอันนี้ผมรุ่นมาเป็นสองเดือนแล้วได้ครับผม นี่ครับบริเวณหูตรงนี้ครับผม ที่เป็นจุดรุ่นเพิ่นเนาะครับผมนี่ครับ นี่ครับจุดรุ่นเพิ่นเนาะแล้วก็ แต่ว่าที่แน่ๆของเพิ่นก็คือ ช้างรุ่นก็มีข้อดีด้วยครับพี่น้องเพิ่นออกหน่อเร็วครับผมพี่น้อง เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งครับผม ครับก่อนจะเบิ่งช้างที่เพิ่นด่างเรามาเบิ่ง ก่อนจะเบิ่งช้างด่างเนาะเรามาเบิ่งช้างรุ่นก่อนว่ามีข้อดีอย่างเนี่ย ที่มีความเปลี่ยนแปลงไปครับผม นี่ครับ เพิ่นจะงอกหน่อและไข่เนาะพี่น้องนี่ครับไข่เพิ่น เห็นไหมพี่น้องเห็นป่ะครับ เห็นป่ะครับปลายไหลกำลังแทงขึ้นมาจะกลายเป็นไข่ครับผมแล้วก็มีหน่อเพิ่มขึ้นมาอีก หน่อหนึ่งซึ่งตัวนี้แหละครับผมจะเป็นจุดรุ่น ว่าจะด่างบ่ครับผม มันงอกขึ้นมาประมาณสามตาครับผมพี่น้องนี่ครับอีกตาหนึ่ง ครับนี่ครับตาเพิ่นครับเห็นบ่ครับ ตาที่สองเพิ่นเนาะ นี่ครับยังบ่ทันแทงครับตานี่ นี่ครับ ไข่เพิ่นเนาะไป เป็นไหลแล้วก็สักหน่อยเพิ่นก็จะเป็นไข่เนาะพี่น้องนี่ครับแล้วก็มีหน่อแทงขึ้นมาอีกหน่อหนึ่ง ในฝั่งนี้ครับผม ฝั่งนี้ครับ คือพูดง่ายๆคือช้างนี่เพิ่นจะแทงบริเวณ ตรงที่เป็นตาครับผมนี่ครับตรงบริเวณที่ตานี่ที่ถ้าเราตัดออกเพิ่นก็จะมี ตาตรงนี้แหละที่เป็นตาที่จะแทงหน่อขึ้นมาครับผมพี่น้อง ไข่ของเพิ่นนี่ก็บางท่านบางคนก็บ่ฮู้เนาะว่ามันแทงออกมาจากหม่องไหนครับผมเพิ่นจะแทงออกมาข้างตานี่แหละพี่น้อง เห็นบ่ครับข้างตานี่จะมี ข้างตานี่จะมีคล้ายๆนูนขึ้นมาครับผมนี่เบิ่งฝั่งนี้ก็ได้พี่น้อง เนี่ยผมจะให้เบิ่งฝั่งนี้อันนี้คือจุดเริ่มต้นของไข่มันเด้อพี่น้อง เดี๋ยวผมจะเอาไม้ชี้ให้เบิ่งครับผมพี่น้อง นี่ครับ อันนี้คือตาเพิ่นเนาะพี่น้องอันนี้ตาที่จะแทงหน่อขึ้นมาครับผมแล้วบริเวณตรงนี้ครับผมบริเวณตรงนี้ สังเกตเบิ่งดีๆที่ปลายไม้นี่ครับผม อันนี้เพิ่นจะแทงเป็นไหลไข่ออกมาพี่น้อง ซึ่งตัวนี้แหละครับผมที่เป็นตัวรุ่นจุดหนึ่งที่ ผู้คนนั้นยังสงสัยอยู่ว่า ไข่เพิ่นจะแทงออกมาจากไหนนี้ครับผมเห็นปลายไม้ผมบอกครับผมพี่น้อง นี่ครับเพิ่นจะแทงออกมาแบบนี้แหละครับผม เห็นบ่ครับแทงออกมาข้างหน่อ ต้องการเคลียร์ดินปกไว้เพื่อให้เพิ่นสร้าง ไข่ให้เต็มที่พี่น้อง แล้วก็จะออกมาเป็นไข่แบบนี้ครับผมพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ อันนี้ผมทำการทดลอง แช่น้ำไว้ประมาณสิบวันพี่น้อง เห็นบ่ครับกำลังแทง ยอดขึ้นมาเป็นสีเขียวๆนะครับผมอีกไข่ใบนึงนั่นปลายเพิ่นยุบพี่น้อง ปลายเพิ่นยุบลงไปตอนที่อบเนาะผมก็เลยตัดสินใจ ทำการแช่ทั้งสองอันพร้อมกันเลยพี่น้องเพราะว่า อันนี้ ผมทำการอบ ได้เดือนกว่าๆก็มีรากเลยก็ยังบ่เน่าเนาะพี่น้องเราก็ยังบ่ต้องสิ้นหวัง อันนี้ผมจะทำการแช่จนเพิ่นงอกทุกคน ทุกท่าน เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกออกไปต่างหากเนาะครับผม นี่ครับ ซึ่งตอนนี้กำลังแทงยอดออกมา เอาเอาเป็นว่าเดี๋ยวตัวนี้เอาเป็นว่าตัวนี้ค่อยทำคลิปแยกออกไปเนาะพี่น้อง มาเบิ่ง ช้างด่างเหลืองครับผมพี่น้องวันนี้ นี่ครับ ช้างด่างเหลืองนี่ครับผมตั้งแต่ผมทำคลิปไปก่อนหน้านี้ที่ตอน นั่นกับประมาณตอนนั้นประมาณสองใบเนาะพี่น้องมีใบนี้ กับใบนี้เนาะพี่น้อง แล้วก็เพิ่มเติมขึ้นมาเป็นใบหนึ่งแล้วก็ นี่ครับตัวนี้ ยังกัดสีบเต็มที่เนาะพี่น้อง แล้วก็จะมี หลอดใหม่เตรียมแทงขึ้นมาอีกครับผมนี่ครับ เรามองข้างในนั่นก็จะเห็นเป็นเส้น ไส้ในเพิ่นที่เป็นยอดข้างในเนาะพี่น้อง ครับซึ่งเพิ่นจะ รอเตรียมแทง ยอดมาอีกครับผม เดี๋ยวผมจะเคลียร์ให้เบิ่งบริเวณเงาเพิ่นนี่ครับจะให้เบิ่งบริเวณเงาเพิ่นครับผมนี่ครับ ซึ่งผมทำการ เอาสเฟกน้ำมอดเคลือบไว้เนาะพี่น้องอันนี้ก็เป็นรากของเพิ่น แต่ว่าที่สำคัญตรงนี้ครับผมบริเวณนี้ บางคนอาจสงสัยว่าตรงจุดใดเพิ่นจะเป็นไข่ตรงนี้ด้วยครับผมนี่ครับ ที่ที่แทงออกมาน้อยๆนูนๆขึ้นมานี่ครับผม การลักษณะงอกนี่ก็จะเป็นไข่ครับผมซึ่งมีสองฝั่งเดี๋ยวผมให้เบิ่งอีกฝั่งนึงครับผม นี่ครับ อีกฝั่งหนึ่งคือคือนี่ครับผม ตรงปลายไม้ผมนี่ครับผมเห็นบ่ครับ อันนี้จะเป็นก้านของไข่ครับผมซึ่งแล้วก็ต้นเพิ่นพัฒนาขึ้นเรื่อยๆเพิ่นก็จะงอก เป็นไข่เนาะครับผมนี่ครับเป็นจุดสีน้ำตาลนี่ครับผมอันนี้คือก้านของไข่เด้อพี่น้อง ถ้าเพิ่นสมบูรณ์เพิ่นก็จะค่อยๆงอกขึ้นมา เรื่อยๆเป็นก้านเป็นไหลขึ้นมาคือแบบนี้ครับผมพี่น้อง เป็นไหลขึ้นมาคือต้นต้นนี้เนาะ นี่ครับถ้าเพิ่นสมบูรณ์มันก็จะเป็นไหลแทงออกมา เป็นก้านแบบนี้ครับผมเพราะว่า เพิ่นจะสร้างสารอาหารแล้วก็สร้างเป็นไข่ขึ้นมาอีกที่นึงครับผม แล้วก็มีอีกเทคนิคนึงพี่น้องที่ผมใช้อยู่คือ ใช้ถาด นี่ครับเป็นถาดทรายแบบนี้พี่น้องลอง ฐานใต้ก้นเพิ่นเนาะพี่น้อง แต่ว่าอันนี้ก็แนะนำบ่อยากให้ใส่น้ำใส่น้ำหลายเด้อพี่น้องใส่น้ำพอสมควรเนาะเห็นบ่ครับผม รากเพิ่นก็จะทะลุเดินลงมา มาเจอทรายเย็นๆเนาะพี่น้องก็จะทำให้เพิ่นเจริญเติบโตได้เร็วครับผม ซึ่ง ต้นนี้ผมเอาลงดินประมาณหนึ่งเดือนครับผม แต่ถ้ารวมเพาะไข่พร้อมกับ ประมาณสองเดือนครับผมพี่น้องก็จะได้ประมาณนี้เนาะครับผม อันนี้ก็ เป็นความภาคภูมิใจของผมเนาะเพราะว่าผมเพิ่งเพาะไข่ใบแรกแล้วก็ มีด่างฮาบที่สวยงามแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีคนสนใจหลายครับผมพี่น้องต้นนี้ ผมยังบ่ทำการขายออกไปเพราะว่าผมต้องการชมความเจริญเติบโตของมันไปอีกสักพักผมครับผม อันนี้ก็ สำหรับช้างลุ้นเนาะช้างลุ้นก็ยังลุ้นต่อไปพี่น้อง ถ้าเป็นการตัดสินใจถ้าให้ผมแนะนำเนาะพี่น้องก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องครับผมลอง ไปชมเบิ่งต้นแม่พันธุ์ที่สวยๆพี่น้อง ต้นแม่พันธุ์สวยๆแล้วก็ ตอน ที่เพิ่นลื้อสดๆเด้อพี่น้องครับผม ไปหา ชมเบิ่งตรงที่เพิ่นลื้อสดๆแล้วก็อาจจะมีเนาะที่ว่าเพิ่น ไล่สดขายอยู่พี่น้องเราก็ ไปทำการ ซื้อมาถ้าราคาเราที่สู้ไหวเนาะพี่น้อง ถ้าเราเป็นช้างรุ่นก็คือต้องรุ่นต่อไปละพี่น้องครับผมรุ่นจนยันหนอยันไข่เพิ่นพุ่นละพี่น้องเอ้ยครับผม ถ้าผู้ใด สนใจในการลงทุน หูช้างด่างเหลืองก็ลองเบิ่งเนาะพี่น้องว่าตัวใดเพิ่นจะ ให้ผลตอบแทนที่รวดเร็วกว่าครับผมซึ่งถ้าจะเปรียบเทียบราคาสองต้นนี้ครับผม ระหว่างต้นนี้กับต้นนี้ครับผมต้นนี้ก็ใหญ่จะใหญ่ก็จริงอยู่แต่พี่น้องแต่ว่า ราคานั้นสู้ต้นนี้บ่ได้เพราะว่า ตอนนี้ราคาก็ ค่อนข้างที่จะสูงขึ้นหลายครับผมมีคนให้ราคาอยู่แต่ว่าผม ยังบ่ทำการขายเนาะพี่น้องก็คงจะเข้าใจ ในคน ที่รักต้นไม้ก็ยังเก็บไว้อยู่เนาะพี่น้องครับผม ซึ่งถ้าผู้ใดบ่มีงบประมาณครับผมก็แนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คล้ายๆว่า ถ้าผู้ใดบ่มีงบประมาณก็ลองไปทายเกมเบิ่งเนาะที่เพิ่นแจกไข่หูช้างด่างเหลืองที่เพิ่นลื้อสดๆมาให้เบิ่งครับผมพี่น้อง เราก็ ไปทำการทายเกมเผื่อเรามีโชคครับผม เราก็อาจจะเราก็อาจจะได้หูช้างด่างเหลืองที่ ได้มาฟรีๆครับผมเสียเสียแค่ค่าส่งเท่านั้นครับผมอันนี้ผมสองใบนี้ผมได้มาฟรีเนาะพี่น้องก็คืออยากให้เป็นแรงบันดาลใจเด้อสำหรับคนที่รักไม้ด่างชอบไม้ด่างแล้วก็มาศึกษาเบิ่ง ค่อยๆพิจารณาเบิ่งเด้อว่าเราจะเหมาะสมกับตัวใดครับผมพี่น้อง เพราะว่า ถ้าเราจะ มาสายการปลูกต้นไม้ด่างเราต้องพยายามหาสิ่งที่ เรายังบ่มีเนาะพี่น้อง เราพยายามหาสิ่งที่คนนิยมครับผม เอาสำหรับคลิปนี้เนาะก็ได้เวลาสมควรแล้วเด้อพี่น้องโปรดติดตามช่องร้อยแปดอีสานบ้านนาเพื่อเป็นกำลังใจ โปรดกดไลค์กดติดตามให้เด้อครับผม สำหรับคลิปนี้ได้เวลาสมควรแล้วขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ